ก็ไม่รู้สินะผู้ชายก็บอกว่าไม่เคยคิดอยากแต่งงานจนกระทั่งมาเจอพี่ <laughs> สวยเขาก็เลยชอบมาตั้งแต่เด็กแต่เราก็สวยก็มีแฟนตั้งแต่เด็ก ไม่กล้าจีบไม่กล้าอะไรแต่ก็รู้ว่าชอบคนนี้ เพื่อนก็ยุ่งมากเลยนะพี่งานยุ่งแล้วก็ชอบยุ่งสารแหนด้วยค่ะคิดจัดการกันหมดทั้งนั้นนะฮะ
เขาอยากแต่งไหม
เขาก็อยากนะ แต่ว่ามันเราก็แก่แล้วด้วยหนึ่งแล้วเราก็มีครอบครัวกันมาแล้วขอบคุณมากนะน้องนะ ได้ผัวทีแล้วก็จะมาบอกน้องเลยนะลูก
เคยตั้งเป้าว่าอาจต้องใช้ชีวิตคนเดียวในบั้นปลาย เพราะหลังจากหย่าร้างกับอดีตสามีแล้ว ตั้งใจว่าจะไม่มีคู่ชีวิตอีก แต่หลังจากเปิดใจให้กับหนุ่มใหญ่ “ไมโล” หวานใจที่แอบรักตัวเองมานานถึง 40 ปี ชีวิตวันนี้กลับมีความสุขสุดๆเลยทีเดียวล่าสุดได้เจอดารารุ่นใหญ่ ท็อป ดารณีนุช ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญ ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ เจ้าตัวได้ยอมรับว่าเพื่อนเชียร์ให้แต่งงานอีกครั้ง เพราะฝ่ายชายก็อยากแต่ง แต่คิดว่าตัวเองแก่แล้ว เคยผ่านการมีครอบครัวกันมาแล้ว รอเวลาค่อยคุยกันอีกที ยอมรับว่ารักครั้งนี้มีความสุขมาก หลังปรับ mindset ตัวเองใหม่ เข้าใจโลกและรู้จักปล่อยวาง เพราะเวลาชีวิตเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ก็ไม่รู้สินะผู้ชายก็บอกว่าไม่เคยคิดอยากแต่งงานจนกระทั่งมาเจอพี่ <laughs> สวยไม่หรอกมันอาจจะแบบเข้าขากันนะเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววัยเดียวกันแล้วเคยเป็นเพื่อนกันอ่ะ อุ๊ยไฟดับแม่ไม่ได้ตอนหนู <laughs> แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันแบบสนุกอ่ะมันคือคุยเขาเล่นชอบเจาะมุกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็สนุกแกก็รับคนประเภทอย่างเราได้เราก็รู้สึกแบบอยู่กับแกแล้วมีความสุขอะค่ะอยู่กับเขาเนี่ยใน1วัน24ชั่วโมงแล้วว่าเราถ้าไม่รวมนอนหลับเราก็หัวเราะไปแบบหัวเราะกันเนี่ยมากกว่าครึ่งนึงอะค่ะเหมือนเราอยู่กับเพื่อนอะมันจะสนุกสนานอะคุยกันแล้วมันก็เลยเป็นความสุขอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาได้เห็น feedback ไหมคะ เพื่อนๆว่ายังไง
ก็ตอนแรกๆเขาก็เขินเนาะเขาก็ไม่ค่อยกล้าแต่พอตอนหลังนี่เขาก็เริ่มกล้าแล้วก็ไปที่หน้าร้านนะคะท็อปโฮมเมดอะพี่ก็เอาเป็นรูปพี่กับเขาแต่ก่อนนี่ก็เป็นรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกไหนๆก็นั่นแล้วกันเธอเป็นรูปทำด้วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วสูตรเนี่ยมันก็เป็นของแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็เลยกล้าแบบเขาไม่เคยเจอเนาะเขาก็เป็นแบบคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ออกสื่อบ่อยๆก็ตื่นเต้น
เขาอยากแต่งไหม
เขาก็อยากนะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าไงดีอะมันเราก็แก่แล้วด้วยหนึ่งแล้วเราก็มีครอบครัวกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าตอนนี้มันมัวแต่ยุ่งขายหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอ่ะมันก็เลยไม่ได้นั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราววันๆก็คุยเรื่องขายของแล้วก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆแต่ยังเรื่องแต่งยังไม่มีก็รอให้มันแบบชีวิตมันเบาลงก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เชียร์ว่าแบบ อยากให้แต่งนะอะไร
ใช่ใช่ใช่เขาก็รู้ค่ะเขาก็รู้
เขาพูดไหมมีแบบพูดอะไรกับเราไหมว่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้เขาพูดแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นยืนยันมั่นเหมาะก่อนถ้าเขายืนยันมั่นเหมาะแล้วพี่ก็จะมาบอกกับทุกคนว่าตกลงแต่งหรือไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าเราไปคาดหวังไหมว่าเอ้ยจะอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่เขาจะพูดอ่ะมันไม่มีความรู้สึกแบบนี้อ่ะมันเป็นเรื่องคุยกันได้มันคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องดูกันนานๆไม่ต้องเป็นต้องอะไรคือตอนเนี้ยปัจจุบันอยู่แล้วมันมีความสุขอ่ะเราก็บอกว่าปัจจุบันดีมันก็คืออนาคตดีคือเวลาเรามีปัญหาอะไรก็คุยกันเลยไม่เก็บค้างเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าอายุเราเยอะแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแล้วมัวแต่ไปคิดไปเองรู้สึกไปเองแล้วคิดไม่ดีต่อกันนะมันจะไม่ดีพี่ก็จะคุยเลย
เพื่อนจัดงานให้แล้วเราเพียงแค่เตรียมตัวเข้าไปเฉยๆ
เพื่อนก็ยุ่งมากเลยนะพี่เห็นพูดอย่างเงี้ยพี่ผัดไทยกับเราเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้เจองานยุ่งแล้วก็ชอบยุ่งสารแหนด้วยค่ะ เป็นคนพูดคิดจัดการกันหมดทั้งนั้นนะฮะตอนแรกๆอ่ะเพื่อนหาว่าเขาจะมาหลอกขายเครื่องกรองน้ำมึงหรือเปล่าคือทุกคนก็แบบไม่นึกว่าอย่างเราอ่ะจะมีใครมาชอบหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอตอนหลังเนี่ยเพื่อเห็นนิสัยเขาแล้วเขารู้สึกว่าเราอ่ะ หายหัวไปจากเพื่อนนะเพื่อนก็รู้ว่าเราต้องมีความสุขเขาก็เลยเริ่มหันมารู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยเราคบกันมาประมาณกุมภาเนี่ยเริ่มคุยก็จะกุมภานี่ก็2 ปีถ้าตกลงเป็นแฟนอะไรกันเนี่ยก็คือประมาณเดือนเมษานู่นน่ะ ถามว่าพิสูจน์นานไหมมันก็ใช้ชีวิตให้มันปรับตัวเยอะมากเลยนะคือมันปรับตัวอย่างชนิดที่บอกว่าเราเองไม่เคยเราเป็นคนที่ตั้งใจว่าจะมีชีวิตเดี่ยวอะค่ะทุกอย่างซื้อไว้สำหรับคนใช้คนเดียวอะ การต้องมาแชร์ต้องมาอะไรมันต้องปรับตัวเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาดีมากคือเขาอดทนอะคือเขาจะแบบไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแบบค่อยทำไปเขาจะไม่แบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาไม่มาบงการเราแล้วเขาก็เวลาเราแบบเฮ้ยเราไม่ไหวเราอย่างนี้อย่างนี้เรานอนไม่ได้เรานอนไม่หลับอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจแบบมันก็เลยยิ่งทำให้เราเห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ย
ประทับใจอะไรในตัว
ก็ถามตัวเขาอะนะคะเขาก็บอกว่าคือเขาบอกว่าคนน่ะไม่รู้หรอกว่าพี่เป็นยังไงแต่ว่าแบบสิ่งที่เขาเห็นไม่มีใครเคยเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยมันบอกว่าดีแล้วไม่ต้องให้ใครมาเห็นหรอกนะเราก็จะดูแลเอาใจใส่คือพี่มีความเป็นแม่อะไรเงี้ยนะก็คือเขาก็บอกว่าเขาประทับใจเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมารู้จักตัวตนเราอะก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบห้าวๆเขาก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาบอกเขาไม่เคยเห็นเขาบอกไอ้ตัวแบบนี้เขาไม่เคยเห็นเหมือนตุ๊กตาเนาะอีตัวแบบ character แบบนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยชอบมาตั้งแต่เด็กแต่เราก็สวยก็มีแฟนตั้งแต่เด็กเขาก็ไม่กล้าจีบไม่กล้าอะไรแต่ก็รู้ว่าชอบคนนี้กระทั่งเราแต่งงานอะไรเขาบอกก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ไปเรื่อยๆมันไกลไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองว่ามันอาจจะเป็นโปรโมชั่นหรืออะไร
ตอนแรกๆมองเดี๋ยวตอนหลังนี้ก็เลยเปิดเต็มที่แต่พี่ก็เผื่อใจอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีเหตุอะไรเลิกกันหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมรับตามความเป็นจริงเพราะเราอายุเยอะแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเมื่อมันเกิดปัญหาอะไรในชีวิตให้เรารีบม้วนตัวกลับมาแล้วสร้างความปกติให้กับชีวิตให้เร็วที่สุดของใจเราของความเป็นอยู่เพราะเวลาในโลกเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จะตักตวงความสุขหรอกค่ะแต่เราต้องรู้จักปรับ mindset เราให้มันแบบเข้าใจโลกปล่อยวางแล้วก็ยอมรับไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบพระคุณมากนะน้องนะ ได้ผัวทีแล้วก็จะมาบอกน้องเลยนะลูก ผู้ชายบอกว่าเออมา กูจะมาบอกเลยนะ
แต่แบบเราธุรกิจก็คือเป็นด้วยกันแล้วหรือว่าเพิ่งมาเปลี่ยน
ทำด้วยกัน ชื่อพี่แต่ว่าพอได้เงินมาพี่หารครึ่งเลยเพราะทำงานแบ่งกันแบ่งหน้าที่กันหารหมดหารหมดพี่แบบแฟร์ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าได้กำไรไหมมันก็มาเป็นต้นทุนลงโน่นลงนี่อะไรกันบ้าๆบอๆแต่มันสนุกเพราะว่ามันได้ทำงานด้วยกันอะไรมันได้อยู่ด้วยกัน
แต่ตอน ต่อยอดไป